โจทย์บอกมานะครับน้องว่าจากการสอบถามผู้ดื่มกาแฟ 20 คน พบว่าจำนวนผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟน้อยกว่า 2 เท่าของจำนวนผู้ที่ใส่น้ำตาลในกาแฟอยู่ 7 คน งั้นน้องมาวาดแผนภาพของเวนเออร์เลอร์กันเลยนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมนะครับน้องก็คือเอกภพสัมพัทธ์หรือว่า universe ตัวย่อก็คือ U นะครับ ซึ่งก็คือเซตทั้งหมดของที่เรากำลังศึกษาอยู่ ก็คือผู้ดื่มกาแฟ 20 คน ดังนั้นจำนวนก็คือ 20 นะครับ ต่อมานะครับ ผู้ที่ดื่มกาแฟก็มีที่ใส่ครีมกับใส่น้ำตาล มี 2 เซตนะครับ น้องก็วาดเป็นรูปนี้เลย น้องก็ให้วงนี้นะครับเป็นวงที่ใส่ครีมในกาแฟ แล้วก็วงนี้คือวงที่ใส่น้ำตาลในกาแฟ ต่อมานะครับจะให้โจทย์บอกมาว่าจำนวนของผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟน้อยกว่า 2 เท่าของจำนวนของผู้ที่ใส่น้ำตาลในกาแฟอยู่ 7 คน อ่านประโยคนี้แล้วจะทำยังไงต่อนึกไม่ออกเลยใช่ไหมครับน้อง เจอโจทย์แบบนี้เทคนิคนะครับน้อง ก็คือให้น้องแทนจำนวนสมาชิกในพื้นที่ต่างๆเนี่ยด้วยตัวแปรไป เช่นจำนวนสมาชิกในพื้นที่ส่วนนี้ก็ให้เป็นตัวแปร A นะครับ จำนวนสมาชิกในพื้นที่ส่วนนี้ให้เป็นตัวแปร B จำนวนสมาชิกในพื้นที่ส่วนนี้ให้เป็นตัวแปร C และสุดท้ายจำนวนสมาชิกในพื้นที่ส่วนนี้ก็แทนด้วยตัวแปร D ไปนะครับ ดังนั้นนะครับน้องจำนวนของผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟ น้องก็จะได้จำนวนสมาชิกเป็น B บวก C นะครับ จำนวนของผู้ที่ใส่น้ำตาลในกาแฟ น้องก็จะได้จำนวนสมาชิกเป็น C บวก D นะครับ ดังนั้นนะครับน้องจำนวนผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟน้อยกว่า 2 เท่าของจำนวนของผู้ที่ใส่น้ำตาลในกาแฟอยู่ 7 คน น้องก็สามารถเขียนเป็นสมการได้เป็น 2 เท่า ของ C บวก D ลบกับ B บวก C เท่ากับ 7 นะครับ ต่อมานะครับน้องโจทย์ก็บอกมาอีกว่าจำนวนของผู้ที่ใส่ทั้งครีมและน้ำตาลในกาแฟเท่ากับจำนวนของผู้ที่ไม่ใส่ครีมและไม่ใส่น้ำตาลในกาแฟ ผู้ที่ใส่ทั้งครีมและน้ำตาลในกาแฟน้องจะได้เป็นพื้นที่ที่ครีมกับน้ำตาลซ้ำกันนะครับ ก็คือพื้นที่นี้ จำนวนสมาชิกก็เป็น C เท่ากับ จำนวนผู้ที่ไม่ใส่ครีมและก็ไม่ใส่น้ำตาลในกาแฟ ไม่ใส่ครีมแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลในกาแฟก็คือพื้นที่ส่วนนี้นะครับซึ่งก็มีจำนวนสมาชิกเป็น A นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือจำนวนของผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟมีอยู่กี่คน ผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟก็คือพื้นที่ส่วนนี้นะครับ จำนวนสมาชิกก็จะเป็น B บวก C ต่อมาน้องก็ดูนะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ A บวก B บวก C บวก D ซึ่งจะมีจำนวนสมาชิกเป็น 20 นะครับ ซึ่งจากตอนแรกเนี่ยให้น้องรู้แล้วว่า C เท่ากับ A น้องแทน A ตัวนี้ด้วย C นะครับ น้องจะได้เป็น C บวก B บวก C บวก D เท่ากับ 20 ซึ่งน้องลองสังเกตดูนะครับตรงนี้มันจะเริ่มคล้ายๆกันขึ้นมาแล้ว น้องเรียงตรงนี้ใหม่เป็น C บวก D บวก B บวก C เท่ากับ 20 ซึ่งตรงนี้มันบวกกันหมดนะครับน้องน้องจะใส่วงเล็บตรงนี้เพิ่มขึ้นมามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับ ซึ่งน้องก็ดู2สมการนี้นะครับถ้าเกิดน้องแทน c บวก d เนี่ยด้วยตัวแปร x แทน b บวก c เนี่ยด้วยตัวแปร y น้องก็จะได้เป็น2สมการ2ตัวแปรแล้วนะครับ ซึ่งตัวแปร y เนี่ยก็คือ b บวก c เนี่ยก็คือค่าที่เราต้องการกำลังจะหา สมการบนน้องเขียนได้เป็น 2x ลบ y เท่ากับ7สมการล่างน้องเขียนได้เป็น x บวก y เท่ากับ20น้องแก้2สมการนี้ร่วมกันนะครับ น้องเอา2สมการนี้มาบวกกัน เพื่อให้ตัวแปร y หายไป น้องก็จะได้เป็น 2x บวก x ได้เป็น 3x ลบ y บวก y ก็หายไปนะครับ ได้เป็น0เท่ากับ7บวก20ได้27น้องย้าย3ลงมาหาร27นะครับ27หาร3น้องก็จะได้เป็น9ดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่า x เนี่ยมีค่าเป็น9เอา x เป็น9เนี่ยมาแทนค่าสมการนี้เลย9บวกกับอะไรได้20ครับน้อง9ก็ต้องบวกกับ11ถึงได้20นะครับดังนั้น y ก็จะมีค่าเป็น11นะครับ ซึ่ง y เนี่ยก็คือ b บวก c ดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่า y หรือว่า b บวก c เนี่ยมีค่าเป็น11ดังนั้นนะครับน้องสิ่งที่โจทย์ถามหาคือจำนวนของผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟ หรือว่า b บวก c เนี่ยก็จะมีอยู่11คน ดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบ11โอเคนะครับ